สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้ผมชอบคู่นี้มากเลยนะ
ครับ
รู้สึกว่าเออเบลล่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ของโบตันหรือเปล่า
อ่าอย่า
แล้วเวียเขาไปช่วยโฆษณาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้อย่าเพิ่งไปด้านแต่ว่าเป็นไปได้
ยังไงยังไงทำไมอาจารย์ถึงคิดว่ามีมีการช่วยกันนะครับ
อ๋อ นี่ครับผมบอกอย่างนี้ครับเพราะอย่าลืมคอนเซปต์ของเราเรายืมคอนเซปต์
ครับผม
SCB มาแล้วครับ แล้วเราเชียร์ให้เวียเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ SCB ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครับ ครับผม
กับบิ๊กบอลเบิร์ด
ครับผม
อ่า คืออย่างนี้นี่เข้าคอนเซปต์โฆษณาลูกอมโบตันมีแฟนคลับไปจิ้น
<laughs> ยังไงยังไง ครับผม
ว่าเนี่ย แต่ก็ไม่แน่จะเป็นเรื่องจริงนะ ใน Pantip เนี่ย บางคนเขาก็ชอบมาเชียร์นะพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของคุณเบลล่าแคมเปญครับ
อ๋อครับครับ ครับครับ
โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร
ครับ
แต่มันมีตอนท้ายครับ แฝกฝากผลงานแฟนผมไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเวียมาลง Pantip หรือเปล่า
เอ้ย แต่ผมว่า เวียไม่น่ามาโพสต์แต่อาจจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่า
อ่ะไม่รู้ไม่รู้ แต่ว่าอันเนี้ยก็จิ้นแล้วไง คือเราจิ้นแล้วเหมือนกับคลิปเวียในทิสาเนี่ยนะ
เออ
คือผมทำเวียร์ฐิสาอันอื่นเนี่ย ก็คนดูก็หลักพัน หลักพันนี้แต่พอเวียร์ฐิสาไม่
เออ
follow ไอ จี ปุ๊บเนี่ย สามจุดหนึ่ง สามพันกว่าเลยอะ เออ เนี่ยนะ อ่ะผมมาวิเคราะห์ดีกว่า
ครับครับ
นะสองคู่นี้เขาเป็นคู่ที่แบบเสริมดวงกันนะ
อ่าครับผม
ดาราดังด้วยกันทั้งคู่มาผนึกกำลังดวงนะเอ
เออเออเออ
เอส เนี่ยไปคู่กันนะหลายๆอันอย่าง Lazada เราเคยทำคลิปเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ทำไมไม่ไม่ให้
นานมาแล้วก็ไอยาสีฟันเทพไทยอะไรเงี้ยก็มีนะอ่า
อ่าทำไมไม่เอาเวียมา เพราะว่าวันคนโสดไงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบอย่างที่บอกเมื่อกี้คลิปก่อนๆเราก็พูดถึงว่าแบบ
อ่า ครับ
เอ่อ SCB อยากจะให้แบบเวียมานะ แต่ถ้ามีเบลล่ามาได้อีกก็ยิ่งดีแต่เอาเวียก่อน
ครับ ครับอืม
นะแล้วหรือยังยังมี เอ้ยผมบอกให้ท่านผู้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ไปยัง
อ่าอ่าบอกเลยบอกเลยบอกเลย
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
คือคลิปโบตันเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห เบลล่ามาใส่ชุดกี่เผาอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็ถือแผ่นโบตันน่ะ
อ่า
คือทุกวันนี้เราจะเห็นแบรนด์หลายๆแบรนด์นะนะ
อ่า
อ่ะมาเข้าเรื่องมาเข้าเรื่องของการวิเคราะห์ธุรกิจบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะแบบหาว่าคลิปเราไม่มีสาระ
ครับครับ
คือโบตัน คือธุรกิจเก่าๆยุคนี้หลายๆหลายๆตัวเขาก็พยายาม rebranding โอเล่อย่างเงี้ย
ครับผม อ่า อ่าอ่า
ใช่ไหมหรืออย่างอะไรนะ
ยูทิปยูทิป
อ่ะอะไรนะอย่าอมตาตะขาบตาเสือรู้สึกก็เหมือนก็มีใช่ไหมอะไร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 ทิปนะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่ ยูทิปไอ้น้ำแต่ก่อนมันเป็นน้ำอุทัยทิพย์ก็เปลี่ยนเป็นยูทิปไว้ทาปากอะไรอย่างเงี้ย
อุทัยใช่ไหม เออ แต่ผมว่าโบตันเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โหแบบ ให้เบลล่ามาแต่งชุดกี่เผามันดูแบบย้อนยุคก็จริงแต่มันคือมันลงตัวไงทุกอันพยายามเปลี่ยนไปแบบใหม่
เออ ผมใช้คำว่ามันวินเทจดีกว่า
อ่าอ่าโอเค
คือมันวินเทจอะดูแล้วมันวินเทจอะ
แหมต้องมีโบตันแล้วก็เป็นแบบเวียอีกชุดนึงให้เป็นคอลเลกชันสะสมถูกป่ะเออมีโบอ่าแต่ไม่รู้เวียต้องใส่ชุดแบบไหนอะชุดกี่เผาน่าจะเป็นยุคสมัยแบบ
เออ เออเออ
พวกแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ป่ะ
เออเออเออใส่หมวกนะ
อะไรยุคแบบอ่าอาวีเออเวียใส่หมวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เออให้
ใส่หมวกเออเวียใส่หมวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะ ถือไม้เท้านะเดินถือไม้เท้านะ
เออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเข้าใจป่ะ
เออชุดสูทแบบยาวนะเออ
คือคุณลงทุนเพิ่ม
ถ่ายโฆษณาเพิ่ม
จ้างเวียอ่ะสมมุติแบบสิบล้านเนี่ยแต่คุณได้ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยล้านก็ happy ป่ะให้เก็บเป็นคอลเลกชันอ่ะเขาจะว่า
อืม เออ เออ เออจริง
คือก็จะว่าแผ่นโบตันนะมีเอาเอาเบลล่าแล้วก็ต้องมีเวียด้วยคือก็จะแปลว่าสอง หนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่ากับสองนะแต่เป็นสามเป็นสี่นะ
อ่า แซนจี้แซนจี้
เออเพราะว่าแบบเออนั่นแหละมันเหมือนแบบอ่ะผมแบบผมก็ต้องโปรโมทช่องผมใช่ไหมผมหา
อ่า
keyword ใน Twitter เนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
บางวัน keyword เวียเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ก็แซงเวียร์เบลล่าแต่บางทีเวียร์เบลล่าก็แซงแต่โดยส่วนใหญ่เวียร์เบลล่าจะแซงเว้ย
ครับ ครับครับ
เออเพราะงั้นต้องขายเป็นคู่
เออเพราะฉะนั้นโบตันควรจะเลือกคุณเวียมาเป็นพรีเซนเตอร์คู่
ถึงจะ work อ่า อ่าแต่บางทีอาจจะต้องมีจังหวะเวลาไง
ครับผม
อันนี้ผมก็ว่าเออถ้าเกิดท่านเฮ้ยรอยอดขายจากเบลล่าให้ได้มาก้อนหนึ่งก่อนแล้วเอายอดขายกำไรนะไปลงทุนจ้างวีอีกก็ได้
อืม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 
นะอันนี้จะจะทำแบบไหนก็ได้แต่ก็เชียร์ให้มีเพิ่มนะแต่หูแบบ
ถ้าถ้ามีเนี่ยเราทำ mood and tone storytelling ให้ด้วยนะทำฟรีเลย
อ่าได้ไม่มีปัญหาทำฟรีให้เลย
คุณไม่ต้องจ้างเอเจนซี่ผมเขียนนี่ให้คุณไปจ้างมาเอง
นะ คุณทำเป็นเปล่า
เออ
คุณมีประสบการณ์แค่ไหน
ไม่ยาก เออผมมีแล้วกันอ่ะเออผมเคยอยู่บริษัทโฆษณาบางกอกโชว์เคสอ่ะ
อ๋อ เออ โอ้โห
เออเอาดิเอาดิ
ดีครับดีคุณเคยอยู่ศาสินด้วยใช่ไหม
เออใช่
แล้วคุณจะทำได้ไหม
แต่นั้นมันเชิงวิชาการ
เฮ้ยผมว่าศศินเขาก็มาประยุกต์ใช้ได้
ลูกพี่ลูกน้องผมเป็นผู้กำกับโฆษณานะ
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่าก็ติดต่อมาได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะ
เออ เออถ้าจะทำอ่ะเออ
หรือว่าแบบเนี่ย SCB King Power นะ นะเชียร์นะเรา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 ช่วยหาเงินให้เวียด้วยจะได้แต่งงานกับเบลล่าเร็วๆนะดูดูดูข้างบนดูข้างบน
โหอาจารย์นี่ เชียร์มากเลยนะ
อ่าดูข้างบนดูข้างบนอ่ะเอาหน่อยหน่อยดูข้างบนหน่อยอ้าว
โอ้โห
เข้านะ
อาจารย์นี่หนักอะเนี่ย
เอออ่าเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของคนที่มาคอมเมนต์
เออ
ยาอมก็มาแม่นายแผ่นใหญ่จัง
เออ อืมอืม
แฟนผมเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าแฟนผมคืออะไรดีใจกับแม่หญิง
อืม เวียคงไม่ได้ไปโพสต์แหละแต่อาจจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่า
ต่อให้โพสก็ไม่เป็นไรนะผมก็ยังเชียร์นะ
เออ
นะ
ไม่เวียเขาน่าจะทำงานเยอะเปล่าจะมีเวลามาโพสต์
เออก็นั่นน่ะสิ
Pantip อะไรอย่างนี้หรอ
นั่นน่ะ นั่นน่ะสิ
แต่มันก็ชุ่มชื่นใจนะ
โหแต่เนี่ยแต่เนี่ยเนี่ย Pantip คุณจะไปตอบไอ้ไอ้นี่คุณไปตอบใน Pantip นะโบตันผมนึกว่าเลิกขายไปแล้วซะอีก
เออ
เป็นผมผมจะตอบว่าอะไรป่ะ
เออ
ยังไม่เลิกค่ะ เนี่ยลองดูสูตรใหม่ของเราหรืออะไรแบบนี้เออก็เนี่ยก็ส่งให้เห็นป่ะมันก็จะได้
เออเออ เออ เออเออ
นะ นี่โหนี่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 น้องแฟนคลับเวียเนี่ยอมโบตันแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยเทพไทยนะคะนี่
อันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริงเลยอันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริง
เออ ซอเรนูมาเอง
ล้อเล่นดูเออเออ
นะแล้วก็มีเจ้าของกระทู้คือพี่เวียเห็นป่ะเห็นป่ะมีคนสงสัย
เออ เออเออเออ
นะครับเนี่ยแหละครับคือนะคือผมก็ฝากไว้นะครับว่าเออโบตันสนใจก็มาจ้างเวียร์
ครับผม ครับผม
ศุกลวัฒน์ได้
ครับผม
นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ